สวัสดีฮะพบกับรายการ Coffee Talk Podcast ประจำวันที่ 19 เดือน 11 นะครับหรือว่าเดือนพฤศจิกายนปี 2025 นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นเมื่อคืนนะ จริงๆวันนี้จะแบ่งเป็น หลายๆหัวข้อหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าพยายามจะรวบรวม หลายๆเรื่องนะครับมาเล่าให้ฟังในช่วงเช้า นะครับวันนี้ผมมาในหัวข้อบอกว่า Trump เล็งเปลี่ยนประธาน Fed คือเมื่อคืนเนี่ย Trump แกมีแอบพูดนะว่าเฮ้ยแกได้เลือกไปแล้วประธาน Fed จะเป็นใครนะครับแหมพอคณะกรรมการเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยอาจจะยังไม่ลดดอกเบี้ย ทำเริ่มออกอาการนะครับทำเรื่องอยากจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ คนที่มีอำนาจในการลดดอกเบี้ยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังข้างในแล้วกันแต่ขอเรียบเรียงไปทีละเรื่องก่อนเอาตลาดก่อนตลาดหุ้นก่อนเมื่อคืนก็ ตลาดหุ้นสหรัฐก็มีการปรับตัวลง ทุกดัชนีเลยนะครับอย่างดาวโจนส์เองก็ลบ 1.07 นะครับ S&P 500 ลบ 0.83 NASDAQ ก็ลบแรงหน่อยนะครับลบ 1.21 นะครับเรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะอึมครึม นะครับคือเมื่อคืนมันมีทั้งเรื่องดราม่าในสภาคองเกรสนะครับเรื่อง Fed เรื่องทรัมป์จะแจกเงิน 2,000 ดอลลาร์นะฮะแล้วก็เรื่องแบบ ภูมิรัฐศาสตร์ในเรื่องของ AI นะครับที่สหรัฐเนี่ยเปิดไฟเขียวให้กับซาอุซื้อชิป AI แบบล็อตใหญ่ได้ตรงนี้แหละมันก็เลยประเดประดังนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะเรื่องแรกเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ตลาดเนี่ยที่เขาปรับลงเนี่ย มันเป็นเรื่องของการรอผลการดำเนินงานแล้วก็รอ guidance ของทางบริษัท NVIDIA ด้วยนะครับซึ่งเป็นบริษัทสุดท้ายและในกลุ่ม Magnificent Seven นะครับที่ยังไม่ได้ประกาศผลการดำเนินงาน นะครับ คือความคาดหวังมันสูงนะครับดังนั้นเนี่ยณเวลาเนี้ยคนที่ มีกำไรในตลาดหุ้นอเมริกาแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการ take profit ออกมาก่อนนะครับเพื่อรอจังหวะกลับเข้าไปซื้อนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รอคอยก็คือ งบของ NVIDIA แล้วก็ guidance ของ <coughs> บริษัทนะครับที่เจนเซ่นหวงเนี่ย จะออกมาพูดแล้วจะออกมาพูดอะไรนะครับพูดแบบกักๆหรือเปล่าหรือว่าพูดดีกว่าเดิมหรือไม่ นะครับซึ่ง เมื่อคืนกลุ่มที่โดนเทขายเยอะสุดก็จะเป็นพวก Big Tech นั่นแหละนะฮะโดยเฉพาะตัวที่เป็น growth leader นะครับก็พวก NVIDIA นะครับอย่าง NVIDIA เมื่อคืนก็ ติดลบไปเกือบ 3% นะครับแล้วก็เป็นตัวสะท้อนที่ค่อนข้างชัดนะว่าตลาดเนี่ย ก็มีความกังวลนะครับพูดง่ายๆว่าราคาเนี่ยมัน price for perfection ไปแล้วอะนะคือราคามันแพงจนต้องแบบ รอว่างบมันต้องออกมาดีจริงๆ guidance ในอนาคตเนี่ยมันต้องออกมาดีจริงๆถึงจะทำให้ตลาดเนี่ย ไม่ผิดหวัง อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะในคืนนี้และอีกเรื่องนึงนะมันก็จะมีดีลที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือ Microsoft กับ Nvidia เนี่ยเขาร่วมกันลงทุนในบริษัท Anthropic นะครับก็คือบริษัท AI ชื่อดังเลยแหละนะเป็นเจ้าของโมเดล AI ชื่อดัง Anthropic นะครับมูลค่ารวมกันเนี่ยถึง 15,000 ล้านดอลลาร์ นะครับโดย Nvidia เนี่ยก็ลงไป 10,000 ล้านหรือว่า10 billion นะครับ Microsoft ก็ลงไป5 billion แล้วถามว่า Anthropic เนี่ยสัญญาว่าจะทำอะไรนะครับ Anthropic สัญญาว่าจะใช้บริการ Microsoft Azure นะครับซึ่งเป็นคลาวด์ของ Microsoft นั่นแหละนะฮะคือเขาสัญญานะว่าเฮ้ยเขาจะใช้ของ Microsoft นะมูลค่าสัญญาเนี่ยราวๆ30 billion ดอลลาร์เลย ตรงนี้แหละ มันเป็นดีลที่เกิดขึ้นก็จริง ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับกับกลุ่ม AI แต่นักลงทุนเนี่ยเขาก็เริ่มมีความ สงสัยแล้วก็ตั้งประเด็นมากขึ้นแล้วนะว่าไอ้ดีลแบบนี้มันเป็น Circular AI deal หรือเปล่า เรียกว่าดีลแบบงูกินหางนะฮะคือบริษัทนี้ไปสนับสนุนบริษัทนี้แล้วบริษัทนี้ก็ไปซื้อของ บริษัทที่สนับสนุนอีกทีนึงเป็นวงกลมอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะ Microsoft Nvidia สนับสนุนให้ Anthropic ใช่ไหมครับ Anthropic ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อไปใช้บริการ Cloud Azure ของ Microsoft ใช่ไหมครับ ถ้าถามว่า Cloud Azure Microsoft เนี่ย ใช้ชิปของใครอ่ะ ก็คงต้องเป็นชิป Nvidia ซะส่วนใหญ่อะ <laughs> นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่นักลงทุนอ่ะเขาก็เริ่มแบบ นี่มันเป็น Circular AI Deal หรือเปล่ามันจะ generate มูลค่าเพิ่มได้ขนาดไหนกันแน่นะครับ บวกกับช่วงนี้ valuation ของกลุ่มนี้มันก็ แพงแบบมีประเด็นกันอยู่แล้วด้วยนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ sensitive ต่อข่าวร้ายมากๆนะครับแต่เอาเป็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ก็ต้องรอดูงบ Nvidia จริงๆนะครับเรามารอดูมารอลุ้นกันว่าเจนเซ่นหวงเนี่ยเขาจะ deliver อะไรออกมาให้กับ ตลาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่เมื่อคืนตลาดเขามีความกังวลกันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่เป็น รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องหุ้นของบริษัท Home Depot นะที่เป็นฝั่ง Retail งบออกมาไม่ดีลด guidance หรือว่าคาดการณ์รายได้ทั้งปี ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ เป็น สิ่งที่กดดันตลาดนะครับแล้วก็ตัวเลขตัว ADP Private Payroll ด้วยก็คือการจ้างงานภาคเอกชนเนี่ยที่ออกมาจาก ADP เนี่ยนะครับก็ลดลงนะครับเฉลี่ย 2,500 ตำแหน่งต่อสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณอ่อนแอของ ตลาดแรงงานเช่นกัน นะครับก็เป็นหลายๆเรื่องที่กดดันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีหลายเรื่องใช่ไหมเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเรื่องดราม่าในวอชิงตันนะครับก็คือสภาเนี่ยเขาบอกว่าผ่านกฎหมายนะครับเปิดไฟล์ Epstein นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า สภาผู้แทนเนี่ยนะครับโหวต 427 เสียงต่อ 1 เสียงนะให้ DOJ นะครับเปิดเอกสารคดีเจฟฟรีย์ เอปสไตน์แบบครบชุดนะครับและวุฒิสภาก็เห็นด้วยด้วย คือเอกสารพวกนี้มันมีรายละเอียดเยอะมีทั้ง flight log ก็คือบินไปไหนมาไหน รายชื่อคนที่ติดต่อกับเอปสไตน์บ้าง หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการสื่อสารกันภายใน DOJ นะว่าถ้าหลุดออกมานี่นะโห เขย่าวงการการเมืองแล้วก็วงการบันเทิงได้ทั้งประเทศอเมริกาเลย ก็ไม่รู้ว่ามันมีใครไปเกี่ยวข้องบ้างแต่ที่แน่ๆที่เราเคย อ่านข่าวกันมานะคดีของเอปสไตน์นี่ครับมันเกี่ยวข้องกับบรรดาเซเลบบรรดานักการเมืองชื่อดังของอเมริกา คือทีแรก Trump เขาก็ไม่อยากให้เปิดหรอกนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไม่อยากให้เปิดเพราะอะไรแต่เขามาเป็นประธานาธิบดีแล้วนะครับเขาต้องมีความที่เป็นกลางนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งสองพรรคการเมืองเขาก็ กดดันนะครับกดดันให้ Trump เนี่ย ยอมเปิดตัว คดีนี้ขึ้นมานะครับแล้วสภาก็เห็นพ้องต้องกันในการที่โหวตให้มันเปิดคดีนี้กลับมานะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ตัว พันธมิตรใกล้ชิดของ Trump เองเขาก็ออกมาวิจารณ์เหมือนกันนะว่าเฮ้ยตอนนี้ฐานเสียงของ Trump เนี่ยเริ่มแบบแตกแล้วเหมือนกันนะฐานเสียงมาก้าเนี่ยนะครับที่เป็นฐานเสียงหลักของ Trump อ่ะ ก็เริ่มแตกแหละเพราะว่าเฮ้ย Trump ไม่ยอมแบบดำเนินวิธีการอย่างยุติธรรม นะครับตรงนี้ก็ถือว่า อำนาจในวอชิงตันของ Trump เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มไม่แน่นเหมือนเดิมเลยนะพอมันมีหลายๆเรื่องเข้ามามีรอยร้าวเกิดขึ้นชัดเจนนะในเรื่องนี้นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเฟดไม่ลดดอกนะจริงๆเราพูดกันไปหลายวันแล้วเหมือนกันแต่มันก็ยังเป็นประเด็นที่ มีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า Trump ก็เตรียมเปลี่ยนประธานเฟดนะครับมีการพูดถึงด้วยนะครับคือเรื่องประเด็นลดดอกก็อย่างที่บอกว่าคณะกรรมการหลายฝ่ายนะครับมันก็เสียงแตกนะครับมีฝ่ายที่อยากจะลด น้อยนะครับคือฝ่ายที่อยากจะลดดอกเบี้ยเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกแต่ฝ่ายที่อยากจะคงดอกหรือรอดูข้อมูลไปก่อนเนี่ย มีพอสมควร ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาเนี่ยตลาดก็มองน้อยลงจากที่ตอนแรกเนี่ยมั่นใจมากนะ 90% ลดแน่ 0.25 แต่ตอนนี้เหลือต่ำกว่า 50% ละนะครับที่จะมีโอกาสลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ ตลาดหุ้นมีความผันผวนตลาดบอนด์ก็มีความผันผวนนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ทำให้ เกิดความผันผวนในตลาดนะครับระหว่างรอตัวงบ NVIDIA เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่แทรกนะครับและอีกอันนึงก็ อย่างที่บอกครับพอคณะกรรมการบอกว่า รอก่อนอาจจะยังไม่ลดดอกเบี้ย คือต้องบอกว่า Trump เขาอยากให้ลดดอกเบี้ยนะครับเพราะ มันเป็นหนึ่งใน กลยุทธ์ที่เขา ผลักดัน อย่างที่เขาส่งคุณสตีเฟนมิลานมาที่เขาอยากลดดอกเบี้ย 0.5% เนี่ยก็เป็นคนของ Trump แต่พอทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คิดเนี่ยเขาก็เริ่มจะ พูดถึงนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนประธาน Fed คนใหม่แทนเจอโรมพาวเวลคือเจอโรมพาวเวลยังอยู่นะ ยังอยู่ถึงเดือนพฤษภาปีหน้านะครับแต่ตอนนี้ มันก็ต้องเริ่มที่จะมีการเลือกประธาน Fed คนใหม่แล้วนะครับอย่างที่ เป็นแคนดิเดต2คนที่ทรัมป์พูดถึงเนี่ยก็คือคุณเควินวอชกับเควินแฮสเซต ชื่อเควินทั้งคู่เลยไม่รู้เขาชอบคนชื่อเควิน หรือเปล่าเป็นการส่วนตัวนะแต่ก็ยังไม่มี ใครยืนยันได้นะครับว่าจะเป็นเควินคนไหนกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเป็นเควิน <laughs> แต่คนละนามสกุลนะครับอันนี้แหละก็เดี๋ยวต้องรอดู นะครับคือมันอยู่ที่ว่า process มันจะรวดเร็วแค่ไหนคือถ้าสมมติมีการ ยื่นต่อสภานะครับอนุมัติภายในปี 2025 ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ย มีการคาดการณ์ในเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินล่วงหน้าอาจจะทำให้เกิดความผันผวนในฝั่งตลาดตราสารหนี้หรือว่าตลาดหุ้นได้เช่นกันนะแต่ถ้าสมมติแบบ เป็นไปตามวาระปกติเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้สร้างความผันผวนในระยะสั้นมากนักนะครับอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันว่าเรื่องมันจะ ถูกดำเนินการในช่วงไหน นะครับแต่เขาก็คาดกันนะว่าอาจจะรู้ตั้งแต่ปี 2025 นะแล้วเนี่ยแหละนะครับว่า Trump เนี่ยจะเลือกเควินวอชหรือว่าเควินฮาเซตกันแน่ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไอเดียในการแจกเงิน 2,000 เหรียญของโดนัลด์ทรัมป์ อันนี้ก็เป็นประเด็นคือตอนแรกนึกว่าพูดเล่นนะแต่สุดท้ายแล้วก็เริ่มจะจริงจังเขาบอกว่าจะเอาเงินจาก tariff ที่เก็บได้เนี่ยนะครับมา แจกเงิน 2,000 ดอลลาร์ให้กับชนชั้นแรงงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นนโยบายค่อนข้างประชานิยมนะแต่มันก็เอามาจาก tariff ซึ่ง tariff มันขึ้นภาษีนำเข้านะครับผลกระทบก็คือว่าทำให้ข้าวของในประเทศมันแพงใช่ไหมครับ แล้วการแจกเงินแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ ซึ่งสุดท้ายแล้วเงินเฟ้อมันก็ต้องเป็นจุดหนึ่งที่เร่งตัวขึ้นอยู่ดีของมันก็แพงขึ้นอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยนโยบายแบบนี้มันก็อาจจะ ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ไม่แน่ประชาชนอาจจะชอบนะครับแต่ที่แน่ๆคือมันจะกระทบต่อในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินด้วยนะครับพูดง่ายๆว่า Fed อาจจะ ลดดอกเบี้ยได้ยากลงนะถ้าสมมติเงินเฟ้อ มันมีทิศทางเร่งตัวขึ้น แบบต่อเนื่องแบบนี้นะ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อย่างที่บอกนะว่าสหรัฐเนี่ยอนุมัติขายชิป AI ให้กับซาอุ ตรงนี้เป็นเหมือนกับเกมดึงพันธมิตรออกจากจีน เพราะว่าเงื่อนไขที่สหรัฐสามารถขายให้ซาอุได้เนี่ยเขาบอกว่า ซาอุเนี่ยห้ามใช้อุปกรณ์ของหัวเว่ยนะ อันนี้เป็นแบบชัดเจนเลยว่ามันเป็น geopolitical นะครับ คือมันจะมีบริษัท Humane นะครับซึ่งเป็นของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้าน AI เลยนะเป็นคล้ายๆ sovereign AI ของประเทศเนี่ย ตั้งเป้าจะติดตั้งชิป 400,000 ตัวภายในปี 2030 ซึ่งจะสั่งจาก NVIDIA แล้วก็ AMD นี่แหละนะครับ ถือว่าเป็นล็อตใหญ่ระดับประเทศอะแต่เงื่อนไขที่อเมริกาขายให้อย่างที่บอกห้ามใช้อุปกรณ์หัวเว่ย ดังนั้นไอ้ตรงนี้แหละมันก็ เป็นเกมดึงพันธมิตรจริงๆอะนะครับคือดึงซาอุมาเป็นพวกแล้วก็ให้ซาอุเนี่ยตีตัวออกห่างจากจีนนะครับในด้านของเทคโนโลยีที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของ AI นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตามองเหมือนกันนะว่าท่าทีของจีนเนี่ย จะเป็นยังไงต่อ นะครับซึ่งล่าสุดก็ต้องบอกว่า จีนเนี่ยก็เหมือนกับกำลังขาดแคลนชิปอยู่ด้วยนะในช่วงนี้แล้วก็ บริษัทไป่ตู้เองนะครับที่เป็นบริษัท tech ของจีนนะครับก็ประกาศผลประกอบการค่อนข้างทรุดลงอย่างหนักเลยนะสะท้อนว่า Ecosystem ฝั่งจีนก็กำลังอ่อนแออยู่พอดี นะครับคือ Trump ก็แบบถือว่าเป็น ตัววางกลยุทธ์ที่ดีนะทำตอนที่รู้ว่าจีนเนี่ยกำลังขาดแคลนชิปแล้วก็ กลุ่ม tech ในจีนเนี่ยก็กำลังเริ่มแบบอ่อนแออยู่นะฮะ โดยรวมนะครับก็เมื่อคืนอย่างที่บอกตลาดหุ้นมีหลายเรื่องกดดันนะครับหลักๆก็คือรอ guidance หรือว่าผลการดำเนินงานของ NVIDIA นะครับแล้วก็มีเรื่อง ประธาน Fed ด้วยที่เขาแอบพูดมาว่าจะเปลี่ยนประธาน Fed หรือว่าเลือกแล้วว่าเป็นใคร นะครับไม่เควินนั้นก็เควินนี้นะฮะ ต้องเป็นสักเควินหนึ่งเลยล่ะแล้วก็มีเรื่องของ geopolitical risk ในเรื่องของ AI จีนกับตัวตะวันออกกลางแล้วก็สหรัฐด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Coffee Talk Podcast ในวันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวมันอาจจะเยอะหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรสำคัญสำคัญเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อแล้วกันนะครับสวัสดีครับ